大家好，我是金丽พัชชาวันนี้เราชื่อนำประโยคที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาแบ่งปันนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ这是一套位于市中心的豪华公寓，定位优越，设施齐全。这是一套位于市中心的豪华公寓，定位优越，设施齐全。这是นี่คือ一套หนึ่งชุด位于ตั้งอยู่ที่市中心ใจกลางเมือง的ที่豪华หรูหรา公寓คอนโด定位ทำเล优越ยอดเยี่ยม设施สิ่งอำนวยความสะดวก齐全ครบครัน แปลได้ไหมก็คือ นี่คือชุดห้องคอนโดหรูที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ทำเลยอดเยี่ยม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ มาดูประโยคที่สองค่ะ这个新建项目预计将在明年完工，并交付使用。这个新建项目预计将在明年完工，并交付使用。这个อันนี้新建สร้างใหม่项目โครงการ预计คาดว่า将ก็กำลังจะ明年ปีหน้า完工ก็คือเสร็จสิ้น并ก็คืออีกทั้ง交付使用ก็คือส่งมอบงานให้ลูกบ้านเนาะแปลได้ไหมก็คือ โครงการสร้างใหม่นี้ คาดว่าจะเสร็จสิ้น และส่งมอบงานภายในปีหน้า มาดูประโยคที่สาม我们的房地产经纪团队将竭诚为您提供最优质的服务和资讯。我们的房地产经纪团队将竭诚为您提供最优质的服务和资讯。我们พวกเรา我们的ของพวกเรา房地产ก็คืออสังหาริมทรัพย์经纪团队ก็คือทีมนายหน้าหรือทีมงาน将ก็คือจะนะคะ竭诚ก็คือสุดใจเต็มที่เต็มใจ为您ก็คือเพื่อคุณนะคะ提供ก็คือให้最优质ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ服务คือการบริการ和แปลว่าและนะคะ资讯คือการให้ข้อมูลนะคะแปลได้ใหม่ก็คือพวกเราทีมนายหน้าทีมงานอสังหาริมทรัพย์ จะบริการให้คุณอย่างเต็มที่และให้ข้อมูลที่ดีที่สุดนะคะ ประโยคสุดท้าย这片地皮非常适合开发商建造住宅项目。这片地皮非常适合开发商建造住宅项目。这片ผืนนี้ 地皮ก็คือที่ดินนะ非常ก็คือมากๆ适合คือเหมาะสม开发商นักพัฒนานะผู้พัฒนาบริษัท developer นะคะ建造ก็คือสร้าง住宅ก็คือที่อยู่อาศัย项目คือโครงการ แปลใหม่ก็คือที่ดินผืนนี้เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่จะมาสร้างโครงการที่อยู่อาศัยนะคะ。